สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นหยัง
เปิดด้วยซิปแอมหัว บอเขากินข้าวอิ่มแล้ว เขากำลังจะไปนอน
เพิ่นอิ่มแล้วเพิ่นก็สิขึ้นนอนเนาะ
มื้อนี้พระอีแสงไปโรงพยาบาลป้า ว่าไปเอายามากินก่อน
เออ พอดีแล้วสิไปเล่นอุบลเนาะ
แม่น
ไปศรีมหาโพธิ์กับศรีธัญญาเนาะ
รู้สึกว่าลูกสาวจะเป็นบ้าแล้ว
ศรีมหาโพธิ์กับศรีธัญญา
เอาไปดูจากวันอุบลสิ
แม่น
เอาฮักกะหูได้ดิ
ยาเบิดแล้ว ยาลูกสาวเบิดแล้ว สิพาลูกสาวไปเอายาก่อนพี่น้อง
บอกเคลียร์ก่อน
เป็นหลายแล้ว
ไปไหม้รถ
แม่ประเด็นเคลียร์ก่อน เขาต้องมี
ก็ได้กินข้าวพอก็อิ่มพี่น้อง ตำบักหุ่ง กะทอดหมู นี่แหละเอาไว้ในซันละบัดนี้มันเฮ็ดให้กองข้าวมันบูด แล้วกินใส่กองข้าวแล้วก็เหม็น
โอ้
หาถุงใส่นี่ดิ ถุงอ่ะ นี่เอาใส่ถุงนี่เอาลูก อันนี้เป็นถุงน้ำเปล่า
รถเฮากันยังบ่ทันสตาร์ทซื่อๆ นะครับ
สตาร์ทออกบ่ทันได้ดอก รถเขาคันรองสุดท้ายต้องให้คันนี้ออกก่อน
หนาวบักคักเลย 6 โมงแรกกูยังมาตื่นอยู่
วันนี้ห้องน้ำเลิศค่ะ เย็นฉ่ำเลยค่ะ กันเลยสินะ
ช่วงที่เขาเปิดแอร์บ่ได้มาเข้าห้องน้ำจักเทื่อ บัดมาเข้าตอนเต้ยลา แอร์ก็บ่เปิดบัดนี้ บ่เย็นซ้ำ
ผมเคยกินซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้เนาะ แล้วบ่ได้กินหยังเลย ได้กินแต่หมู ก๋วยเตี๋ยวอันกอกันอยู่จังซี่ แล้วเป็นกับปั้นนี่แหละ มันก็เลยกินบ่ได้
ก็คือว่าเย็นจังซี่แหม กูสั่งอ่านคนแหละ บีบกูแล้วก็ขาดแล้วก็เจ็บตัวน้ำ
เออ
ขาดแล้วก็ตัวน้ำ
โพดโพ
ซื้อ
เอาหมูที่ยกขาเนี่ย
เว้านัวหัวม่วนกันพี่น้อง
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
ก่อนจะเดินทาง ไปเก็บ เก็บ นี่เก็บออก ตำรวจเก็บออกจากศาลเพื่อนลูก นั่งของเพื่อนเราก็ต้องเก็บต้องเมี้ยน ให้สะอาดสะอ้าน มาบัดนี้ เอาแก้วปลาแดกออกมาให้พ่อไอ้โพดกินนะลูก กินข้าวอิ่มแล้วบัดนี้หนังตากะสิหย่อนตัวบัดนี้ครับพี่น้อง เตรียมตัวเดินทางไปต่อ อุบล อุบล บ้านผู้จัดการฮาร์ดบีทพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
เออ เอาตำบักหุ่งออกมา มันสิเหี่ยใส่หัวเขาแล้วลูก โอ้ย ค่อยๆ วางนะพี่เอ้ย โอ้ เออ เอากินลูก พากันกิน พากันกิน ซุย กินไม่เยอะเวอร์ กินนำเด็กน้อยนั่นล่ะ
เอาบ่ปลาแดก
แซ่บๆ เอาแก้วปลาแดกบ่ เอาบ่ลูก
จ้า เอาจ้า
เอามา ให้เขาเจ้ากินแบ่งกันกินลูก มีหยังก็กินนำกัน อยู่นำกัน ฮักกันแพงกัน
เอาไว้บอกกันแล้ว เอาขึ้นไปไว้รถเด้อ โอเค
ใครกับผม
กินลูกซุยซุย
โอ้ยมันเผ็ดแหมดูดให้หนูเลย
ลำดวน
โอ้ย
ดูดให้ยายเวอร์
โอ้ย
ดูดให้ยายเวอร์กันน่ะ
ดูดเส้นบักหุ่ง เอาแต่ยังว่าอย่าซีด อย่าซีด
อยู่เฮือนกะซีดจังซี่เนาะ อยู่เฮือนกะซีดจังซี่แหม
เขาให้โสดบ่ให้ซีด
เออ
แต่ยังว่าอย่าซีด ดูดเส้นบักหุ่งให้ยายเวอร์แน่ โสด
ให้อีนั่นก่อนนั่น ดูดให้ลาว
เออ
มาดูด เร็วๆ
นั่นเหมือนเมียลาวแหม
เออ
เร็วๆ ตอนนี้เร็วๆ มาดูดเส้นข้าวปุ้นให้ยายเวอร์ เร็วๆ ตอนนี้
เดี๋ยวอาบน้ำด้วยนั่น ตีลังกาแล้ว
บ่ซั่นก็ไปตักน้ำมานั่นน่ะ ล้างน้ำก็ได้กิน
ยายจะคงไปดอก
ล้างน้ำก็ได้กิน
ดูดให้แล้วแน่ แล้วเผ็ดแหม
ม่วนแต่เช้าแท้น้อเนาะ
มาดูด
เออ ดูด ดูด
กินอีหลีบ่เอา
นางถามข่าวถามข่าวลูกๆ เต้าๆ ให้พี่น้องอยู่กินข้าว
เอาเลยพี่น้อง อีหลีบ่
ช่วยด้วย
เอาดูด ดูด ดูด ลำดวน ดูดให้ยายเวอร์ เอาดูด ดูด
น้ำลายเป็นยาง
กินอีหลีบ่เอา สิกินอีหลีบ่เอา คือเซาเผ็ดไวแท้
เมื่อกี้น้ำลายเป็นยาง
คือเซาเผ็ดไวแท้ ลำดวนกำลังสิดูดให้นั่นน่ะ เขาอุตส่าห์เขาสิดูดให้นั่นน่ะ เออ เอาโพดมาเหลียแท้
มึงก็ทำท่าเป็นลมเลยครับ เขาผายปอดว่า
เออ นั่น นั่น นั่น
อย่าติด อย่าติด
เออ อย่ามาอยากติด
อีนี่ก็อยู่เฮือนกะซีดจังซี่เนาะ กับประมาณนั้นก็เออ ละเออ เออ
บ่ได้เด้แม่ มันเหม็นเด้
ว่าตอนปลาแดกไปติดอยู่แก้มก็บ่ไหวเด้
นี่หอนนักกีฬาโอลิมปิก
เออ ได้ลูกกินข้าวนำไผ ได้ไปกินนำลูกบ่ ได้กินละติ จ้ำแจ่วปลาแดก เออ จ้ำแจ่วปลาแดกถ้วยเก่าหั่นล่ะ
ยังย่างอยู่ติแม่ ยังย่างเลยเนาะ ผมแจ่วปลาแดกไป
เอาจะเอาเข้าไทย มาไทยนะก่อน
สวย ไปกินข้าวไปลูก ซ่วยข้าวไป
กินแล้วค่ะ
กินกับหยัง
กินนำปิ้งซี้นค่ะ
ปิ้งซี้นเนาะ ปิ้งซี้นกับปิ้งเนื้อคือกันบ่
คือกันค่ะ
เออ
คุณครูกินแล้ว
แซ่บๆ
คุณครูกินแล้วบ่คะ
กินแล้ว ครูกินแล้ว พร้อมสิขึ้นรถแล้ว
พร้อมที่จะไปอุบล
พร้อมจะเดินทางแล้ว
บอกเขาฉันให้หมู่บ้าน
หลายบอมัน
อีหยัง
ประมาณ 2,000
บอ เมื่อวานนี้เงินไปยายเบิร์ดเสียนะคะพี่น้อง ประมาณ 2,000 ก็เลยถามข่าวถามข่าว
เออ ท่านนี้ได้หยังกินน้อนี่เนาะ เอา
พี่ปลาทูกับคนปลาทู
พี่ปลาทูมาแต่ไส อ๋อ เดี๋ยวคุณแม่ ร้านกันตายบ่ เขาต้องเอิ้นว่าร้านกันตายเด้ เพราะว่ามีร้านเดียวเด้ เออ
ร้านกันตาย
เออ ก็จะเป็นร้านกันตายตัว ย่างไปไสก็มีหม่องขาย บางบ้านหม่องมีก็บ่อึดบ่อยากเนาะ
บ้านดอนใหญ่
เออ บ้านมีก็มี บ้านบ่มีก็บ่มี ก็ว่านี่แหละ แต่ละหม่องละบ่อนมาคือกัน สถานที่แต่ละหม่องละบ่อน
มีของกิน
หม่องหลายก็หลายโพด
หลายโพด
แต่ว่ามักที่เฮาผ่านมาคือบ้านโนนม่วง
โนนม่วง
เปิดประตูวัดออกมาน่ะ โอ้ย ซาออกมานะ อยู่ด้วยกิน แต่อีหยังเป็นอีหยังหลายหาหลายขาด แต่แนวแซ่บๆ
เหลือแต่เข่ามัน
เออ เข่าก็เบิดเพราะเข่าแล้ว เออ
ปลาทูก็เหลือแต่อันก้าง
พากันนั่งตากแดดบ่ฮ้อนติ แต่ว่าเริ่มหนาวแล้วเด้บัดนี้ เริ่มหนาวมาแล้วพี่น้อง
ลมร้อน
อากาศก็เปลี่ยนแปลงแล้วพี่น้องเด้อ เริ่มหนาวมาแล้ว จังใดก็ดูแลสุขภาพเจ้าของนำเด้อครับ ตอนนี้ลมวอยๆ แล้ว ฮอดยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ อากาศเริ่มหนาวแล้ว เสื้อกันหนาวมีใส่บ่ล่ะลูก มีบ่ มีอยู่ติ เออ รู้ มีคนซื้อมาทุ่มเนาะ ปานใดลืมข้าวเนาะ
เออ บ่ขึ้นไปแล้วเบอร์สาวดิ สาวอยู่ดิ
โอ้ย ส่ำนี้มันบ่ได้ถือว่าหนาว มันเป็นแบบชิวๆ
เย็นๆ ชวนๆ แบบว่า เออ พอดี
ต้องไปเล่นแบบว่างานอยู่เมืองเลย งานหยังไปสิ เออ พี่เอ้ย บ่อยากสิเว้า เย็นฟ้อนอยู่นี่จะว่าบ่อยากได้แขนออกเลย มันแบบว่าหนาวแฮง
ตายแล้ว
แต่ส่ำนี้ก็ส่ำนี้แหละ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว อากาศเปลี่ยนแปลง ดูแลสุขภาพเจ้าของ
อุ๊ย
แฟนคลับแฟนเพลง FC ทุกคนคือกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแยงเจ้าของนะครับ
FC ทุกคนระวัง
หมู่ไก่นี่ติไปหลายหม่องหลายบ่อน ยามมื้อเว็นฮ้อน
ยามคืนหนาว
ยามมื้อคืนหนาวบัดนี้ปรับนำก็บ่ทัน ยากินจนว่ายี่ห้อใดว่าดีก็กินเบิดแล้ว ก็คือเก่าอยู่
แม่ แม่สิใส่ขึ้นเตยลานั่นนี่บ่ได้เด้อ
ไปเฮา ขึ้นรถนอน
บ่ มันมีคนหนึ่งใส่ขึ้นไปเต้นแม่ คือแม่
เอารถเฮานี่คันใดคันนี้ดีเนาะ มันคือกันเบิดพี่น้อง แต่ว่าคันใดเป็นคันใด พากันซ่วยข้าวซ่วยน้ำ พร้อมเดินทางกันไปต่อ ไปลำดวนเฮาลูก ขึ้นรถ ขึ้นรถนอน อ่ะพี่น้องเด้อ มื้อนี้ที่มาสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่พุ้นละ อยู่อันอบ อิหยังเกาะ เขาเล่นอยู่ไสเกาะเวอร์ โอ้ยเนาะ ก็ฮู้อยู่ว่าเล่นเทิงเวทีนั่น เล่นอยู่ไส หม่องเล่นสถานที่นั่นน่ะ
เล่นอยู่จังหวัดอุบลนะคะ
เล่นอยู่ตำบลเขื่องใน อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี บ้านผู้จัดการฮาร์ทบีทนะครับพี่น้อง บ่รู้ว่าผู้จัดการสิมาเยี่ยมยามถามข่าวบ่มื้อนี้ สิโทรนำเอาซะก่อน
บ่มาก บ่ต้องมาค่ะ
ไปโดนไปดีแล้ว ทุกคนให้อภัยแล้วเด้อผู้จัดการฮาร์ทบีทเอ้ย กลับมาเด้อ เอาจั่งซั้นแหละครับพี่น้อง เดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ